สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Charat ออกกำลังกายวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการรักษาคุณภาพนะครับของกล้ามเนื้อแล้วก็การฝึกนะครับในท่วงท่าต่างๆ เพื่อจะให้คงสภาพไว้ได้นะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยนะครับโดยผมจะมาทำความเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการรักษานะครับการคงสภาพ ของท่าและก็การรักษากล้ามเนื้อนะครับให้มันมีความเคยชินกับการออกกำลังกายโดยการออกกำลังกายปกติของเราแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายเพื่อจะเสริมให้กล้ามเนื้อของเราใหญ่เราก็จะออกกำลังกายเพื่อจะให้สุขภาพของเราแข็งแรงขึ้นโดยวันนี้นะครับผมจะมีท่าหลักๆมาทั้งหมดหกท่านะครับโดยเพื่อนๆทุกคนโดยที่เป็นมือมือใหม่ของ beginner เนี่ยสามารถฝึกได้นะครับโดยท่าพวกนี้เนี่ยฝึกไปเพื่ออะไรฝึกไปเพื่อที่จะรักษานะครับระดับนะครับของการฝึกท่าท่วงท่าต่างๆเช่นเมื่อคุณฝึกท่า plank ท่า front lever หรือท่าต่างๆเนี่ยท่า high stand ต่างๆเนี่ยที่มันมีท่วงท่าที่หนักพอสมควรเลยเนี่ย พอวันถัดไปเนี่ยเราก็จะมีการพักเกิดขึ้นอ่ามันจะมีการเวียนมาบรรจบในการฝึกท่านั้นๆโดยการฝึกในวันนี้เนี่ยจะเป็นการฝึกนะครับหลังจากวันนั้นเนี่ยประมาณวันที่เจ็ดนะครับก็คือเป็นการรักษาคุณภาพหรือรักษานะครับ กล้ามเนื้อของเราให้อยู่คงที่และก็ให้เราชินกับท่านั้นๆก่อนที่จะไปขึ้นท่านั้นๆในวันถัดไปนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสับสนหรือเปล่าครับ เอาง่ายๆนะครับก็คือสมมุติคุณฝึกท่า full plank มาแล้วนะครับวันจันทร์ฝึกท่า front lever วันอังคารฝึกท่า high stand วันพุธนะครับเกี่ยวกับท่าท่วงท่าต่างๆในวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นะครับวันอาทิตย์วันอาทิตย์เนี่ยวันเสาร์เนี่ยเราจะหยุดนะครับตามปกติแล้วของผม แล้วแต่เพื่อนๆนะครับต้องหาวันหยุดให้ได้นะครับในในอาทิตย์หนึ่งเพื่อนๆควรจะหยุดพักผ่อนหนึ่งวันหรือสองวัน พอไปวันอาทิตย์เนี่ยเราจะเริ่มเข้าไปสู่ตารางวันจันทร์ก็คือการฝึกท่า full plank ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะนะครับกระตุ้นร่างกายนะครับกล้ามเนื้อของเราไว้เพื่อที่จะวันจันทร์เนี่ยเราจะมีแรงพอนะครับที่จะไปฝึกท่า full plank นะครับก็คือเป็นการรักษากล้ามเนื้อเพราะว่าเราฝึก full plank วันจันทร์แล้วเนี่ยคานพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยมันทิ้งระยะห่างไปเยอะเกินไปนะครับเราก็ควรที่จะมีการ ฝึกท่าต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เราคงรักษาคุณภาพของกล้ามเนื้อและก็ความทนทานของกล้ามเนื้อไว้นะครับโดยวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกนะครับว่ามีท่าอะไรบ้างนะครับก็คือท่าที่หนึ่งก็คือท่า high stand on wall นะครับก็คือ high stand on wall ก็คือเป็นการทำ high stand นะครับโดยการดีดขาขึ้นกำแพงโดยการทำท่านี้เนี่ยให้เพื่อนๆทำนะครับทั้งหมดสองเซตจำนวนยี่สิบห้าวินะครับถ้าคนไหนทำไม่ไหวนะครับก็ให้เพื่อนๆพยายามลดจำนวนวิลงมาต่อไปท่าที่สองครับก็คือท่า touch front lever ท่า touch front lever เนี่ยก็คือเป็นไหมครับมันจะเป็นท่าพื้นฐานของการฝึกรวมกันแล้วนะครับเป็นท่าพื้นฐานของการฝึกรวมของท่าหลักๆท่า front lever เนี่ยให้เพื่อนๆทำทั้งหมดสิบวิจำนวนสองเซตนะครับถ้าไม่ไหวเหมือนเดิมให้ลดระดับลงมาต่อไปท่าที่สามคือท่า touch plank นะครับท่า touch plank ก็จำนวนสิบวิจำนวนสองครั้งนะครับคือสองเซตท่าที่สี่ก็คือท่า L sit นะครับ L sit ก็คือให้เพื่อนๆทำไปทั้งหมดเนี่ยสองนะครับสองครั้งในแต่ละครั้งเนี่ยให้เพื่อนๆทำจนหมด max นะครับท่านี้จะได้แกนกลางลำตัวแล้วก็จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยต่อไปท่าที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นท่า high stand ครับโดยทำการโดยการทำท่าง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆค้างให้ได้นะครับ ประมาณ อ่ายี่สิบห้า วิหรือ น้อยกว่านั้นก็ได้แต่จำนวน สอง ครั้ง ถ้าเพื่อนๆทำ high stand แบบปกติไม่ไหวเนี่ยก็ให้ทำนะครับติดกับกำแพงก็ได้ ต่อไปท่าที่ หก เป็นท่าที่ยากขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือเป็นท่า explosive pull up นะครับ ก็คือเป็นการดึงข้อระดับ high pull up นะครับ ก็คือการดึงให้ขึ้นในระดับ ประมาณนะครับ อยู่ประมาณหน้าอกหรืออยู่ประมาณสะดือนะครับ เป็นการดึงขึ้นมาอ่าหกท่าหลักๆนี้นะครับที่บอกไปที่พูดไปเนี่ยก็เป็นท่าพื้นฐานที่ช่วยในการฝึกนะครับ เพื่อที่จะให้เรามีความคงทนของกล้ามเนื้อ โดยเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชื่นชอบก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยนะครับ